สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดช้ำหนักรักพังเคลลี่หันหน้าเข้าวัดใช้ธรรมะเยียวยาเจอปัญหาชีวิตคู่จนทำให้ขาเตียงหักต้องจบความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยากับอดีตภรรยาคนสวยน้องนายชนุตราที่อายุห่างกัน 22 ปีลงทางน้ำตาสำหรับดาราหนุ่มรุ่นใหญ่เคลลี่ธนพัฒน์ล่าสุดดูเหมือนว่ารักช้ำๆครั้งนี้จะอิมแพคต่อจิตใจของหนุ่มเคลลี่ไม่น้อยหลังเจ้าตัวต้องปลีกวิเวกหันหน้าพึ่งธรรมะเยียวยาแผลใจเข้าวัดปฏิบัติธรรมที่วัดใหญ่ชัยมงคลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยผู้ใช้อินสตาแกรมรายหนึ่งได้โพสต์ภาพของหนุ่มเคลลี่หลังบวชเรียนศึกษาพระธรรมพร้อมแคปชั่นว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีโศกที่ใดมีของรักที่นั่นมีภัยเมื่อไม่มีของรักเสียแล้วโศกภัยก็ไม่มีแล้วแท็กหาหนุ่มเคลลี่ว่าสู้ๆนะเคลลี่เดี๋ยวมันก็ผ่านไปแถมตรงเช็คอินมีข้อความปล่อยวางเรื่องที่ผ่านมาด้านหนุ่มเคลลี่ก็เข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์ดังกล่าวว่าอยากให้แม่อยู่ด้วยจากนั้นผู้ใช้อินสตาแกรมรายดังกล่าวตอบคอมเมนต์ว่าแม่อยู่กับเคตลอดซึ่งก็มีเพื่อนๆและแฟนๆแห่เข้ามาให้กำลังใจและร่วมอนุโมทนาสาธุเป็นจำนวนมากขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ